เป็นขี้เยื่อเป็น ท่อนไม้ มหาศาลเลย เพราะว่าน้ำก็ยังบ่ลดลง หลายปานใดเนาะ สบายดีทุกคนตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆแล้วเนาะประมาณ 11:30เนาะ ก่อนจะเข้าสู่ 12 โมง เนาะตอนสายของวันที่ 15 เดือน 9 2024เนาะอยู่เลียบแคมน้ำคอง แถวจุดนี้เนาะเป็นแถว ย่าน หลักสี่เนาะ เลย ดอนจันเลยโรงแรมแลนด์มาร์คมาหน่อยหนึ่งเนาะอยู่จุดนี้ จะเป็นจุดที่ว่าเพิ่นเฮ็ดต้านเจือนใหม่เนาะอยู่จุดนี้เนาะ ก็ยังปลอดภัยอยู่เนาะอยู่จุดนี้ ก็ถือว่าโชคดีเนาะที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดต้านเจือนใหม่ เนาะพอดีแล้วเนาะอยู่จุดนี้ถ้า บ่มาเฮ็ดต้านเจือนใหม่เฮ็ดบ่ทันแล้วนี่จะยุ่งเลยอยู่จุดนี้ ซึ่งว่าตอนนี้เนาะ แม่น้ำคองนี่ รู้สึกว่าไหลแห้งเลยตอนนี้เนาะ จะไล่ลงไปสู่ยานลุมพุ่น เนาะก็จะมีขี้เหงื่ออย่างต่างๆเนาะที่มาค้างอยู่ เลียบแคม แม่น้ำคองนี่เนาะก็จะไล่ลงไปสู่ยานทางลุ่มพุ่นเนาะ ระดับน้ำเนาะตอนนี้ก็ลดลง เล็กน้อยเนาะลดลงประมาณ10-20 เซนประมาณนี้เนาะถ้าเทียบใส่ มื้อวานนี้ตอนแรงนะ แต่ตอนนี้อยู่ละลายจุดหมู่บ้านเนาะ ยานลุ่มแม่น้ำคองนี่ก็ได้รับผลกระทบ นะ เพราะว่าน้ำก็ยังบ่ลดลง หลายปานใดเนาะ ก็ต้องได้เฝ้าระวังต่อ ส่วนว่าอยู่แถวยาน เลียบแคมแม่น้ำคองเนาะจุด แถวสวนเจ้าอนุวงศ์เนาะ มาแถว โรงแรมแลนด์มาร์คเนาะมาแถวหลักสี่แถวนี้ ก็ยังปลอดภัยอยู่ ตัวอย่างว่าอยู่จุด นี้เนาะ ก็ยังไล่อยู่เนาะ ส่วนน้ำสิท่วมข้าม อันนี้เนาะตัวกันเจือนกันน้ำนี่ อย่างประมาณ30 เมตรพุ่นเนาะอยู่นี่เนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ประมาทเนาะก็มีหน่วยงานเพิ่นก็เฝ้าระวัง นะตลอดเวลาเนาะ จนกว่า แม่น้ำคองนี่จะลดลงแล้วก็อยู่ระดับปลอดภัยเนาะ ซึ่งว่าตอนนี้ก็ยังบ่ปลอดภัยเนาะตอนนี้เนาะ ทางมีฝนตกอยู่ต้นน้ำพุ่นเนาะทางเหนือพุ่น หรือว่าเพิ่นมีการปล่อยเขื่อนลงมาเนาะ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ นะ นี่จะเป็นขี้เหงื่อเนาะ มีขี้เหงื่อมีท่อนไม้ เนาะไล่ลงไปยานลมพุ่นเนาะ แถวห้าง หาดดอนจันนี่เนาะไล่ไหวเลยน้ำตอนนี้เนาะ ตอนเช้านี่จะบ่ได้ไล่แบบนี้เนาะ ตอนนี้ถือว่าไล่ไหวไล่แห้งสมควรเนาะ เพราะว่าเป็นแม่น้ำใหญ่เนาะเฮาเบิ่งนี่คือจะบ่แห้งเนาะแต่ว่าที่จริงนี่ไล่แห้งนะ นี่เนาะ เล่นลงไปยัดล้มพุ่นเนาะ นี่ นี่เป็นขี้เหงื่อเนาะนี่เนาะ เป็นขี้เหงื่อเป็นต้นไม้อย่างต่างๆเนาะที่ น้ำพัดมาแต่เนื้อพุ่นเนาะ โอ้โหตอนนี้ ไล่ลงไป ลุ่มพุ่นเนาะ ฝั่งเบื้องประเทศไทย เนาะก็ได้รับผลกระทบ หลายคือกันเนาะ ที่เห็นอยู่ฝั่งนั้นเนาะอยู่ติดแคมแม่น้ำเนาะ เหือนบางล่างนี่เกือบว่าลิบหลังคา กำลังลง น้ำตอนนี้ นี่เนาะ ไล่แห้งเลย แถวจุดนี้ ตานเจือนใหม่นี่เพิ่นก็เฮ็ดไปฮอดยานลมพุ่นเนาะ เดี๋ยว คุณเนาะยานลมโพเนาะตานเจือน ก็หวังอย่างยิ่งว่าน้ำ จะลดลงไปเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้ฝนก็บ่ตกนะถือว่าแดดเลยแดดจัดเลยตอนนี้ ถ้าหากแดดแบบนี้นะก็ ระดับน้ำ ก็น่าจะบ่ เพิ่มขึ้นหลายเนาะถ้าหากเพิ่มเนาะ คันฝนตกนี้ก็จะมีน้ำเนาะ น้ำจากจุดต่างๆเนาะไล่ มาโฮมกันนี่ก็จะไล่ลงก็จะเฮ็ดให้ เพิ่มขึ้นอีกเนาะ นี่ เป็นขี้เยื่อเป็น ท่อนไม้ มหาศาลเลยเนาะไล่ลงไปเนี่ย หลังจากที่มาค้างอยู่ แถวจุดหาดดอนจันนี่เนาะ ค้างอยู่จุดนี้เป็นจำนวนหลายเลยเพราะว่า ก่อนหน้านี้น้ำมันบ่ไหลเนาะน้ำจะตุนๆอยู่ ฉะนั้นก็จะมีขี้เหงื่อค้างแล้วตอนนี้ ไล่ลงไป เนาะเกือบว่าหมดแล้วตอนนี้เนาะ น้ำนี่ก็ค่อยลดลงไป เล็กๆน้อยๆ จุดนี้มันเฮ็ดตานเจือนะ ก็พอดีแล้วนี่เนาะครอบนี่เนาะ แต่ว่ายัดเถอะนี่ก็ยังบ่แล้วเนาะ ก็ ถือว่าโชคดีไปเนาะก็ช่วยไว้ ได้ ดีเลยเนาะอยู่จุดนี้เนาะ น้ำบ่ ท่วมเข้ามาเนาะ ขอนไม้นะ ส่วนบางคนนี่เพิ่นก็ เก็บนะ เก็บเอา เศษไม้ต่างๆเนาะไปเอาไปไว้เฮ็ดฟืนเนาะ นี่เนาะอยู่ ต่อหน้านี่เนาะ ขอนไม้ค่อนข้างใหญ่เติมแล้วนี่เนาะ เอาไปเฮ็ดฟืนเนาะ ฟืนดังไฟ เอาไปตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ เอาไปดังไฟนี่ดีคือกันนะ อู้ หลายเนาะ นี่ ขอนไม้ขี้เหงื่ออย่างต่างๆเนาะ มหาศาลเลย นี่ ละลายโตดเลยแล้วนี่เนาะ เมื่อกี้เนาะย่าง มาแถว ฮัด ดอนจันเนาะแถวยานเนื้อนี่เนาะ มากองกันอยู่ เป็นจำนวนหลายเลยเนาะ วันนี้ก็ถือว่าระบาย ลงไปยานลุ่มแล้ววันนี้ นี่เนาะ มีทุกอย่างเนาะ <laughs> ที่เห็นนี่เนาะ มีขวดน้ำมีอย่างต่างๆมีเศษไม้ สไลด์จะเห็นมีเศษไม้ครับขวดพลาสติกเนาะหลายที่สุดตอนนี้นะก็จะเป็นผลกระทบเนาะจากไพน้ำท่วมก็มีหลายๆอย่างเลยเนาะที่ไทยเสียหายเนาะจุดนี้นะมันมาสูบน้ำจากสูบน้ำนี้นี่เนาะจักง่ายเลยสูบระบายน้ำออกเลยนะโอ้ลาอันนี้เนาะจุดนี้นะน้ำท่วมข้างเนาะเป็นพวกนี้เพื่อเร่งสูบระบายออกตอนนี้ นี่เนาะก่อนหน้านี้อยู่ตอนหน้าเนี่ยขี้เหงื่อเต็มอยู่นี่ แล้วก็อยู่ ยานจุดแถวเนื้อพุ่นเนาะมันละลายเนาะเป็นจุดเป็นจุด เสือว่าตอนนี้ก็ขี้เหงื่อนี่จะไล่ ลงไปพุ่นเนาะยานลมพุ่น ก็บ่ฮู้ว่าสิไปจบอยู่ จุดได้แจ่ได้เนาะ คลองแม่น้ำคลองนี่ ก็โอเคนะPailinsai ก็จะขอ ลาคลิปนี้เราไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะแล้วก็ขอขอบใจ ทุกทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอด แล้วก็จะพาอัปเดต ในคลิปต่อไปเนาะ